มาเริ่มกันเลยนะครับ อย่างที่เห็นในวิดีโอนะครับ เป็นแปรงหัวแบนนะครับ ใช้คู่กับคอนซีลเลอร์นะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ เป็นขั้นตอนของการเก็บรายละเอียดคิ้วนะฮะ ให้คิ้วได้รูปนะครับ เก็บส่วนเกินออกลบด้วยคอนซีลเลอร์นะครับ ใช้ได้ทั้งบริเวณท้องคิ้วแล้วก็ช่วงบนของคิ้วนะครับ เป็นการเก็บให้คิ้วได้รูป ตามที่เราต้องการนะครับ เช่นเดียวกันทั้งสองข้างนะครับ จะเห็นได้ชัดนะครับ เวลาเราปาดคอนซีลเลอร์ไปแล้วคิ้วของเราก็จะแบบเล็กเรียวได้รูปขึ้นนะครับ ชัดเจน ต่อไปนะครับ ใช้สีของ Naked สอง นะครับ เป็นสี Half Baked นะครับ ทาทั่วชั้นเปลือกตานะครับ ทั้งสองข้าง แล้วก็เกลี่ยนิดนึงนะครับ ไม่ให้มันเป็นเส้นนะครับ โดยการสะกิดสะกิดออกเบาๆนะครับ ต่อไปนะครับ ใช้แปรงนะครับ ที่มีขนาดเล็กลงมานิดนึงนะครับ กับสี Tease นะครับ ในพาเลตเดิมนะครับ แตะสีพักเอาไว้ที่ช่วงบริเวณปลายตาหางตานะครับ ทำเช่นเดียวกันทั้งสองข้างครับ ต่อไปใช้แปรงที่มีลักษณะหัวเป็นพุ่มเป็นฟูๆนะครับ ในการเบลนนะครับ เงยหน้าขึ้น สี่สิบห้า องศาจะทำให้เราเห็นกระบอกตาเราง่ายขึ้นนะครับ จะทำให้เราเบลนสีหรือว่าคัดเบ้าได้ง่ายขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับ จะใช้แปรงที่มีขนาดเล็กลงมานะฮะ กับสีของ พาเลตเดิม สี Tease นะครับ เพื่อ connect ระหว่างตาล่างกับตาบนนะครับ ช่วงบริเวณปลายตานะครับ ต่อไปใช้สี Black Out นะครับ กับพู่กันอันเดิมนะฮะ สะกิดช่วงปลายตาบนนะฮะ ให้นิให้ชิดกับขนตาเรามากที่สุดนะครับ แล้วก็เกลี่ยย้อนกลับเข้ามานิดนึงนะฮะ นะครับ หลังจากนั้นเราใช้แปรงที่มีลักษณะเป็นพุ่มนะครับ แน่นนิดนึงนะฮะ ในการเบลนนะครับ สะกิดสีวนกลับเข้ามานะครับ ตามรูปกระบอกตาเราเหมือนเดิมนะฮะ อันนี้จะทำให้หางตาเราดูชัดขึ้น ชี้ขึ้นด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ ใช้แปรงอันเล็กนะครับ อันเดิมครับ กับสี Black Out เช่นเดิมครับ ครั้งนี้จะใช้กับตาล่างนะครับ เพื่อเน้นขอบตาล่างให้ชัดเจนขึ้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็จะใช้แปรงฟูอันเดิมนะฮะ blend เก็บรายละเอียดทุกอย่างนะครับ blend สีให้เขา smooth กันทั้งหมดนะครับ ขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนของการลงอายไลเนอร์แล้วนะฮะ ก็จะใช้แบบเมจิกนะครับ หรือว่าใครมีแบบครีมหรือแบบ ที่ตัวเองถนัดเป็นแบบ น้ำก็ใช้ได้นะครับ พี่ฟิกจะเริ่มจากบริเวณหางตาก่อนนะฮะ โดยไม่เน้นเขียน ใหญ่มาก เพราะว่าลุคนี้ ใช้สีที่ค่อนข้างที่จะเข้มนิดนึงนะครับ ก็ไม่ไม่จำเป็นต้องเน้นที่อายไลเนอร์ใหญ่มากนะฮะ ขั้นตอนของการเขียนอายไลเนอร์นี่เป็นขั้นตอนที่ค่อนข้างยากนะฮะ มือต้องนิ่งนิดนึง เพราะฉะนั้น ก็สาวๆควรจะมีสมาธิกันนะครับ กั้นใจได้กั้นใจนะฮะ <laughs> ค่อนข้างยาก แต่ทุกอย่างอยู่ที่การฝึกฝนนะครับ ก็ ไม่มีใครเก่งเก่งตั้งแต่เกิดนะครับ ยังไงก็พี่ฟิกเองก็ต้องฝึกบ่อยนะครับ อย่างที่เห็นทำวิดีโอนี้ก็ถือเป็นการฝึกกับหน้าตัวเองไปด้วยนะครับ เวลาที่ไม่ได้ออกไปทำงาน ครับ พอมาอีกข้างหนึ่งก็เริ่มจากหางตาเช่นเคยครับ โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เป็นการใช้ เอ็น ไอ ซี Jumbo Pen นะครับ เป็นครีมมี่นะครับ ช่วงบริเวณ waterline นะครับ จากหัวตาถึงครึ่งครึ่งตาล่างนะครับ เพื่อให้ตาดูสว่างขึ้นนะครับ ทำเช่นเดียวกันทั้งสองข้างนะครับ และตัวครีมมี่เนี่ย เน้นความสว่างช่วงหัวตาได้นะครับ โดยการแต้มไปแล้วก็ใช้นิ้วเกลี่ยนะฮะ จะทำให้ตาดูสว่างขึ้น ดูมีมิติมากขึ้นครับ ต่อไปจะเป็นการติดขนตาปลอมนะครับ ขนตาปลอมที่พี่ฟิกใช้ก็จะเป็นขนตาที่จับช่อเลยนะฮะ เห็นช่อชัดเจนนะครับ เพราะว่าหน้าพี่ฟิกเป็นหน้าของผู้ชายนะฮะ ถ้าติดขนตาที่ ไม่ค่อยใหญ่ไม่ค่อยอลังการเท่าไหร่ก็จะไม่ชัดไม่สวยนะครับ พี่ฟิกก็ขอติด ค่อนข้างใหญ่นิดนึงเป็นช่อเลยนะฮะ แบบเป็นช่อนี่จะเพิ่มให้ เพิ่มให้ตาเราดูหวานขึ้นแบ๊วขึ้นด้วยนะครับ ก็อาจจะช่วยให้หน้าพี่ฟิกดูหวานขึ้นบ้าง <laughs> ก็ขั้นตอนของการติดขนตาปลอมนะครับ เราลงกาวไปที่ก้านขนตาเลยก็ได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็พักไว้สัก สิบถึงยี่สิบ วินาทีนะฮะ ให้กาวเขาหนืดนิดนึง มันจะทำให้เราติดได้ง่ายขึ้นนะครับ อย่างใครถนัดเป็นตัวช่วยเป็นแหนบก็ได้นะฮะ แหนบก็จะทำให้เราติดขนตาได้ง่ายขึ้น ขั้นตอนการวางนะฮะ ก็บางคนก็จะเริ่มวางจากกลางตา แต่พี่ฟิกนะฮะ จะเริ่มติดจากปลายตาเข้าหัวตานะฮะ อันนี้อยู่ที่เทคนิคของแต่ละคนเลยครับ ความฝึกฝน การฝึกฝนนะฮะ มันจะทำให้เราติดได้ง่ายขึ้น ถนัดขึ้นนะครับ เพราะว่าหน้าแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน เรา เราเองจะรู้ดีที่สุดว่าเราควรเริ่มทำอะไรบนใบหน้านะครับ โอเคครับ ติดขนตาเสร็จเรียบร้อย ต่อไปเป็นการปัดแก้มนะครับ ก็เดี๋ยวจะใช้ นี่นะฮะ ดาวบอยเลยนะครับ เป็นสีชมพูนมนะฮะ กับแปรงนี่นะครับ ลักษณะ เฉียงเฉียงปัดเฉียงเฉียงขึ้นนะครับ นี่ก็จะแปะพักไว้ก่อนนะฮะ ทั้งสองข้างเลย แล้วค่อยเกลี่ยบนนะครับ เกลี่ยสูง อย่างที่เห็นสีก็จะหวานมากนะฮะ เป็นชมพูนมนมละเลื่อละเลื่อนะครับ โอเคครับ พี่ฟิกจะผสมสีนะฮะ โดยการใช้ นี่ครับ Hot Mama นะครับ เป็นสีออกส้มๆ เหลือบๆทองนะครับ จะทำให้หน้าดูแบบนวลๆขึ้นมาหน่อยนะฮะ เพราะผิวพี่ฟิกเป็นผิวของ สองสีนั่นเอง ไม่ใช่ ไม่ใช่ผิวขาวนะฮะ ก็สามารถใช้สีนี้ผสมลงไปได้ให้หน้าดูแบบ ดูนวลๆผ่องๆขึ้นมานะครับ โอเค ปัดแก้มเสร็จเรียบร้อยเนาะ ต่อไปก็จะเป็น ขั้นตอนของการ shading นะฮะ shading contour นะครับ นี่นะฮะ Essence ที่ได้ review ไปนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท นะครับ กับแปรงที่มีลักษณะ ตัดๆเหมือนเดิมนะครับ นี่นะฮะ วิธีของพี่ฟิกก็คือจะทำเป็นเลขสามนะครับ สังเกตดูดีนะครับ ให้ดูให้เป็นเลขสามนะฮะ นี่นะฮะ การวนที่เป็นเลขสามนะฮะ หรือตัว E นะครับ ตัว E กลับด้านทั้งสองฝั่งทำเหมือนกันนะครับ นี่คือเทคนิคการ contour ของพี่ฟิกนะฮะ เช่นเดียวกันครับ เลขสามนะฮะ ข้างนี้จะเห็นชัดหน่อยว่าเป็นเลขสามนะครับ นะครับ contour แล้วก็จะทำให้ มีรู้รู้สึกว่าหน้าเล็กลง ต่อไปทาลิปครับ ของ เอ็กซ์ ครับ เบอร์ ห้าห้าศูนย์ นะฮะ เป็นสี ออกส้มๆนะครับ ส้มๆ พีชๆนะครับ เหมือนกันพี่ฟิกก็จะผสมสีนะครับ ลิปสติกพี่ฟิกก็ผสม สี NYX อันนึง แล้วก็ Revlon นะครับ อันนี้จะเป็นเบอร์ศูนย์หนึ่งสองนะฮะถ้าจำไม่ผิด นี่ครับศูนย์หนึ่งสองครับ เป็นสีชมพู matte นะฮะ อย่างตัว NYX NYX เองเมื่อกี้นะฮะ ก็จะมีความมันอยู่พอสมควรนะครับ พอผสมกับสี matte ก็จะลงตัวได้สีพีชออกมาเลยครับ เรียบร้อยครับ ต่อไปมาดู finish look กันดีกว่าครับ